อีสานนัวสวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อค่ะ กินหมกหน่อไม้ใส่ผักกะแยงแซ่บๆหอมๆค่ะพี่น้อง หน่อไม้เอามาสับตอนน้อยๆซะก่อนค่ะ สับเสร็จแล้วล้างแล้วก็เอามานึ่งค่ะ นึ่งให้มันอ่อนให้มันสุกค่ะพี่น้อง อันนี้ผักกะแยงค่ะ เอามาเด็ดเอาก้าน เอาแต่ยอดอ่อนเนาะค่ะ แล้วก็ตำค่ะ ตำส่วนหนึ่งเป็นใบตำใส่ครกอีกส่วนหนึ่งค่ะพี่น้อง ตำเพื่อให้มันหอมมากขึ้นค่ะ ส่วนผสมค่ะ อันนี้ผักขะแยงที่ตำเด้อจ้า จะมีพริกตำข้าวเบื่อค่ะ หน่อไม้นึ่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พริกลูกโดดค่ะ อันนี้ผักกะแยงเป็นใบเอาไปตำใส่ครกอีกรอบหนึ่งค่ะกับน้ำย่านางค่ะพี่น้อง มีแต่สมุนไพรค่ะ เตรียมเครื่องเสร็จแล้วก็เอาไปลงครกค่ะ เทหน่อไม้ใส่ครกค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ใส่เครื่องทุกอย่างลงไปปรุงรสแล้วก็สิตำยั่วให้มันเข้ากันค่ะ ใส่หน่อไม้แล้วก็เอาผักกะแยงที่เราตำแหลกๆค่ะลงไปก่อน ใส่พริกลงไปค่ะ แล้วก็ใส่พวกข้าวเบื่อค่ะพี่น้อง น้ำย่านางนี่ข้นคักค่ะ ผงนัวจ้า น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาเกลือค่ะพี่น้อง ใส่หลายจักหน่อยค่ะ เพราะว่าหน่อไม้เต็มครกใหญ่ค่ะ ผักกะแยงโปะลงไปค่ะ ตำให้เข้ากันซะก่อนแล้วจะใส่น้ำย่านางเด้อค่ะ สูตรอยู่บ้านจะบ่ได้ใส่เนื้อหมูค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่พวกหมูติดมันหมูสามชั้นหยังค่ะ เพราะว่าจะหมกใส่น้ำย่านางแล้วก็ผักกะแยงหอมหอม ส่ำนี้ก็แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง เหนียวข้นคักค่ะ แต่ว่ากินสดสดบ่ได้เด้อค่ะย่านาง <laughs> มัน มันเหม็นเขียวจักหน่อยค่ะ เอามาปรุงอาหารได้อยู่จ้า ก็มีประโยชน์ค่ะพี่น้อง เขียวอึมลึม ยั่วให้เข้ากันค่ะ แต่ชิมได้เด้อค่ะ ชิมรสได้ว่ามันนัวบ่นัว เพราะว่าน้ำย่านางกิน กินสดได้อยู่ค่ะ รสชาติโอเคแล้วก็ตักใส่ใบตองค่ะพี่น้อง ใบตองก็เอามาตากแดดค่ะให้มันอ่อนค่ะ ช่วงนี้แดดแรงอยู่ค่ะ ถ้าบ่มีแดดเราก็ลนไฟค่ะพี่น้อง ช้อนสองชั้นค่ะ หมกใหญ่หมกน้อยสลับกันค่ะ เอาลูกโดดลงไปค่ะ แล้วก็บางห่อก็สิมีใบผักกะแยงโปะนำค่ะพี่น้อง ห่อเสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งประมาณสี่สิบถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ สี่สิบนาที แกะเบิ่งได้เรื่อยเรื่อยค่ะ ได้หลายหมกค่ะ แจกจ่ายกินนำกันค่ะ ห่อนำกันหลายคนก็แบ่งกันกินพี่น้อง
แล้วก็ประโยคสุดท้ายที่ได้ยินเมื่อสักครู่ก็คือครูจู้ใช่ไหม
เอาไปนึ่งค่ะ
ใช่
เฮ็ดช่วยกันกินนำกันนี่แซ่บแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง
กระทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปี โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
เนสเล่โทรหนึ่งหนึ่งหกสองหรือจะทักมาในเพจเนสเล่ไอศครีมก็ได้นะ เราพร้อมบริการ
สุกแล้วเด้อพี่น้อง กินหมกหน่อไม้กับข่าอ่อนนี่เข้ากันคักคักค่ะ บักแข้งพร้อมค่ะ บักแข้ง บักแตง ผักกระถินจั่งซี้ค่ะ กินได้ซุมื้อพี่น้อง คุ้ยข้าวเหนียวแซ่บแซ่บค่ะ นี่จ้ะ มาเด้อพี่น้อง หมกหน่อไม้แซ่บแซ่บนำกัน สวัสดีจ้า